สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2567 นะคะ
แต่ละมือได้
เฟิร์น
ทองสักแต่โอน กระตกมันก็ได้นะกระตกมัน
เมื่อกี้พาลูกไปทำบุญมานะคะ ทำบุญสังฆทาน ทำบุญสังฆทานวันเกิดเมื่อวาน เอ้ย ทำวันนี้ แต่เมื่อวานวันเกิดลูก แม่เพิ่งมาถึง แม่เพิ่งมาถึงกรุงเทพเมื่อคืนนี้ตอน 2 ทุ่ม ไปถึงบ้านก็ 4 ทุ่ม <laughs> ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะคะ หลังจากทำบุญสังฆทานเสร็จแล้วก็ลงเรือไปเดอะมอลล์บางกะปิจ้า ไปเดอะมอลล์บางกะปิกันนะคะ นี่อยู่บนเรือนะคะ เรือยังไม่ออก เรือยังไม่ได้ออก
เออเดี๋ยว
ยังไม่มาเก็บตังค่าเรือเลยนะคะ เรือยังไม่ออก ตอนนี้อยู่วัดศรีบุญเรืองนะคะ วัดศรีบุญเรืองใกล้ๆบ้าน โอ้ย ร้อนมาก ร้อนมาก
ไอ้เมือเปิ้นก็เลยได้ห้างอะไร
ยังไม่ถึงเวลาเรือออกนะคะ นั่งรอ
ตา
นู้นเป็นวัด นู้นเป็นวัดนะคะ วัดศรีบุญเรือง อ๋อ เนี่ย มีพัด เอาพัด พัด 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 ร้อนมาก ร้อนมาก เหงื่อออก เหงื่อออก
โน้ก็ไปหมดน้ำมาตั้งเลย
ยังไม่ถึงเวลาเรือออกนะคะ รอเรือออก
เออ ก็ใหญ่เลยก็
ดีค่ะ